หรือว่ามันเป็นตามนี้ตามทีมนี้ หรือว่าลืมไว้หรือยังไง เพราะคนมีสร้อยไม่มีสร้อยจะไม่ยอม
เอาสร้อยผมไหมนี่
สร้อยอะไรโอ้ยหลวงปู่ศิลา นะที่คนคนนี้ไม่หันหลังเป็นเลย ไหน สร้อยเหม็น
นั่นดิ
สวัสดีครับ
ใส่เหม็นดีบ่
วันนี้นะครับที่เซ็นทรัลอุดรครับผม รับกันให้แบบ ดิวกันแล้ว
วันนี้มาเดินแฟชั่นโชว์นะครับผมที่ อุดร นิยมยีนพามา กับรองเท้าเฮฟวี่ รองเท้าเฮฟวี่เพื่อสุขภาพกับชุดจากนิยมยีนส่งกับนิยมยีนเสียกับนิยมยีนเสือยีนกับนิยมยีน แต่ว่าเกือบมากครับเฮฟวี่ เดี๋ยวรอบเวทีเป็น เรียบร้อยก่อนพี่น้อง โทรศัพท์ไว้ไหนจะเป็นแบบ
น้องอาร์ตครับ พระเอกซีรีส์ญี่ปุ่น
ลำเลียง
ขอบคุณครับผม
น้องอาร์ตครับผม น้องอาร์ตแล้วก็น้องแม็ก ว่ายังไม่แก่นะครับผม น้องก้องอันนี้น้องก้อง
เอากล้องโพสยังไงท่าหนึ่งสองสามป้า แชะ เออเออ ถ้านี่บอกใน ติ๊กต็อก พวกเนี้ย ยากไปแล้วมาใครเสียบอสตัวนี้ไปนี่
เอาเอาไม่ด้วย ใครยังก่อน
ฮึบแงะหนึ่งท่าอ่ะเอาสามท่าดิ เออคิดไปเลยเด้อ
อืม
เอาอันนี้เป็นคน ผีมาดิ ว่าพี่กลายผีเหรอ อ๋อ
ไลฟ์เพจนี้ครับผม
อันนี้คือไม่ใช่สไตล์ไม่ใช่สไตล์แบบว่าอย่างนี้นะมันรับไม่ได้ มันมันตีตากไหนหนักมันไงคุณน่ะ คุณน่ะ โอ้ยจะไปออกมาหลายด่ากันอะไร ครับ เออเห็นไหมล่ะเขาลืมแต่เราไม่นี่
ว้าว
คุณน่ะ สนับห้องสนับมือพอดี ไม่เจอบ้างนี่ ให้ของเยอะมาก ลองเพลงกับรับเด้อเดินแบบกับรับเด้อพี่น้องเด้อ ค่ายเพลงอะไรดีโอ้ยที่เป็นตัวที่แสดงให้
ใช่เพลงตู้ปลา
ค่ายเพลงตู้ปลา ตู้ปลาตัวเกียว พวกนี้มันน่ากลัวอยู่ดี
โอ้สเกสกา
ไลฟ์สดด้วย
บรรยากาศครับเอาละพี่อันนี้อันนี้น้องช็อป
แม่จะรอกูมูสู ก็ถึงยังงานที่มันนี่พอซื้อซะ
ช้อปปิ้งนะครับผม
เปลี่ยนลูกอยู่ได้เอาดี ชอปเปอร์เหมือนมากเหมือนอะไรคะ
มีอะไร
ไม่เป็น
น้องเวฟน้องเวฟครับผม
ไม่น่ารักดูดูดีอยู่
น้องเวฟมาแนวขาสั่น
ไหนน้องเวฟดูซิ up and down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  โอ้ไปยังไงกัน
หมุน อันนี้พี่กีนะครับผม
ไหนดูพี่กี
พี่กีทำอะไร
อันนี้ทีมอะไรทีมสอนทีมสอนเต้นไหม
วันนี้ก็เป็นแบบใช่ดูชุดแล้วสอนเต้นไง
ใช่ชุดสอนเต้นมาก
คือทหารญี่ปุ่นเนาะ
นี่ผมนี่มงนี่โฮมเป็นแบบ
โอ้โหมมัน
ลมสแป
เออเห็นมั้ยล่ะ
เออ
สี่
โยวัดซับโย
เอาท่ามาท่ามาเอาท่าปังปังปังกระชิบปังปัง
ตีตีลังกา ตีลังกาครับลังมานี่
ดีแล้วไอ้
พอแล้วนะรองเท้าแล้วดีอะไรหรอก บวกกับอายุเล่าหลายแล้ว สองปี
หล่อมากครับผมพี่อ้อ